ค่ะ ต่อไปมาในส่วนของเสริมวิชาภาษาไทยนะคะ เสริมวิชาภาษาไทยวันนี้ก็บอกว่านะคะ แยกพยัญชนะสระตัวสะกดแม่เกอไว้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะทำในส่วนของแบบฝึกเดี๋ยวเรามาทบทวนอ่านคำที่สะกดด้วยแม่เกอกันก่อนนะคะ คำที่สะกดด้วยแม่เกอก็คือคำที่ผสมสระอะไรก็ได้ใช่ไหมลูกที่มีตัวอะไรสะกดคะวอแหวนอย่างเช่นคำว่าดออาวอ ดาว จอเอียวอเจียว ถอเอวอแถว นออาวอนาว มอเอวอแมว รอเอียวอเรียว ขอเอียวอเขียว สออิวอสิว หอเอวอหิว คอเอียวอเคียวนี่คือคำที่สะกดด้วยแม่เกอนะคะเดี๋ยวก่อนที่จะทำในส่วนของแบบฝึกเนี่ย เดี๋ยวเนี่ยคุณครูเนี่ยจะทดลองให้ลูกทำให้ลูกดูก่อนนะคะ บอกว่านะคะแยกพยัญชนะสระตัวสะกดแม่เกอไว้ถูกต้องนะคะก็จะให้เป็นคำมาอย่างเช่นคำว่าดออาวอดาว เราก็แยกเลยคำว่าดาวพยัญชนะตัวอะไรลูกดอเด็กสระ อาตัวอะไรสะกดคะวอแหวนเราก็เขียนเลย พยัญชนะตัวดอเด็กลูกก็เขียนลงไปเลยสระ อาตัวอะไรสะกดลูกวอแหวน เราก็มาดูกันนะคะ เห็นไหมคะดออาวอ ดาวต่อไปคำที่สองคำว่าอะไรเอ่ย คำว่าอะไรคะ จอเอียวอเจียว คำว่าเจียวใช่ไหมลูกพยัญชนะตัวอะไรลูกจอจานสระ เอียตัวอะไรสะกดคะวอแหวนเราก็แยกเลย พยัญชนะตัวจอจานสระเอีย วอแหวนสะกดจอเอียวอ เจียว ดูนะคะจอเอียวอเจียวต่อไปคำต่อไปคำว่าอะไรเอ่ยหออีวอหิวใช่ไหมลูกพยัญชนะตัวอะไรคะหอหีบสระอิ วอแหวนสะกดใช่ไหมคะเราก็แจกเลย พยัญชนะตัวหอหีบสระอิ วอแหวนสะกด ดูนะคะหออิวอ หิวนะคะ ต่อไปในส่วนของแบบฝึกลูกก็ดูนะคะคล้ายๆกับตัวอย่างที่คุณครูทำให้ลูกดูเมื่อตะกี้นะคะไม่ยากนะคะ ลูกก็ดูคำว่าดาวเราก็แยกเลยคำว่าดาวพยัญชนะตัวอะไรลูกตัวเด็กสระ อาวอแหวนสะกดใช่ไหมคะเอาคำที่สองคำว่าอะไรเอ่ยเขียวเจียวคำว่าเจียว คำว่าเจียวก็เหมือนกันพยัญชนะตัวจอจานสระเอียวอแหวนสะกดใช่ไหมลูก นะคะต่อไปคำว่าหิว พยัญชนะตัวหอหีบสระอิวอแหวนสะกดเหมือนกับที่คุณครูทำให้ลูกดูนะคะต่อไปคำว่าอะไรเอ่ยคำว่า เขียวคำว่า สิวคำว่าเหวคำว่าแถวคำว่าแมว เคียวและนาว เดี๋ยวลูกลองฝึกทำเองนะคะ ไม่ยากเพราะเราเคย ทำมาหลายรอบแล้วใช่ไหมลูกอ่ะเมื่อเสร็จแล้วก็ต้องทบทวนดูก่อนนะคะ พร้อมกับฝึกเขียนชื่อและชั้นด้วยนะคะ